ทีนี้ข้ามมาดูวอลเลย์บอลชายกันบ้างครับของเราก็เอาชนะอุซเบกิสถานไปได้สามเซตรวดผ่านเข้าสู่รอบสองในศึกชิงแชมป์เอเชียครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ยี่สิบสองครับในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองอูเมียประเทศอิหร่านนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ฮะเกมในกลุ่ม บี นัดสุดท้ายรอบแรกครับระหว่างทีมชาติไทยสวมชุดแดงครับลงสนามเจอกับทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับซึ่งทีมหนุ่มไทยของโค้ชพักกีวอนครับกุนซือชาวเกาหลีใต้เนี่ยแพ้ให้กับญี่ปุ่นมาในเกมแรกแบบสุดมันนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยทัพนักตบหนุ่มไทยครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับด้วยเกมรุกที่หลากหลายแล้วก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับเอาชนะอุซเบกิสถานไปได้แบบขาดลอยครับสามต่อศูนย์เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะครับโดยเกมนี้ครับอนุตรพรหมจันทร์ครับกัปตันทีมเนี่ยตำแหน่งหัวเสาทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ สิบสี่ คะแนนนะครับทำให้จบรอบแรกครับทีมวอลเลย์บอลชายของเราครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามคะแนนครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับด้วยการเป็นอันดับสองของกลุ่ม บี โดยคู่แข่งในรอบต่อไปครับต้องรอการจับสลากประกบคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจะแข่งขันกันในวันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมครับ
ก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับทัพนักวอลเลย์บอลสาวแล้วก็หนุ่มของไทยที่เดินทางไปแข่งขันต่างชาติกันด้วยนะคะ
ค่ะ